ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ห่างหายไปนานมากกับการกินตามนางแบบนะคะทุกคน แต่วันนี้ที่เซอร์ไพรส์มากกว่าก็คือเราจะไม่กินตามนางแบบละ คนที่บีจะมากินตามก็คือ Kylie Jenner นั่นเองค่ะ เย้ เจ้าแม่แห่งวงการเครื่องสำอาง เจ้าแม่แห่งความรวย <laughs> เจ้าแม่แห่งคาร์ดาเชียนนั่นเองค่ะทุกคน
Who are you?
My name is Kylie Kristen Jenner. I'm twenty-three years old. My favorite color is pink.
ก็คือ Kylie Jenner เนี่ยเอาตรงแล้วหุ่นของเขาเนี่ยจริงๆแล้วบีว่าผอมนะ ประเด็นคือนางไปทำไปเสริมนมไปเสริมตูดก็เลยกลายเป็นคนแบบว่ามีรูปร่างอวบอั่นใช่ไหมแต่ลองดูดีๆลองสังเกตดูดีๆถ้าย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆของ Kylie Jenner นะคะคือเขาก็ผอมเขาก็ไม่ได้ต่างกันมากจากเคนโดแต่เคนโดก็คือจะแบบผอมไปเลยใช่ไหมแต่ว่าไคลี่ก็ยังแบบมีน้ำมีนวลหุ่นดีเลยแหละสำหรับขนาดบียังอยากได้หุ่นแบบนั้น ปั้นก้นมานานมากแต่คือไม่ขึ้นสักทีทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะเราทำหุ่นไม่ได้เหมือนเขาแล้วก็มาลองกินตามเขาดูว่ามันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราแบบ อยู่ได้ไหมหรือว่าจะอดอยากหรือเปล่าโอเคค่ะทุกคนอย่างแรกที่บีจะกินตามเลยนะคะเขาบอกว่าทุกเช้าของเขาเขาจะต้องกินน้ำผักนั่นเองทุกคนรู้จริงๆว่าถ้ากินแบบไคลี่แล้วอะพุงจะยุบหรือเปล่าหรือว่าจะรู้สึกอ้วนขึ้น หรือเอ๊ะอะไรยังไงต้องมารอดูกันนะคะดูให้จบท้ายคลิป Interesting video today ไปค่ะไปกินน้ำผักกันดีกว่านะคะวันนี้ใส่เสื้อสีเขียวเพราะว่ารู้ไงว่าจะกินน้ำผักก็ต้องแบบ matching นิดนึง <laughs> โอเคค่ะไปกัน
เป็นไง ดูก่อน วันนี้ผมเกาหลีปะ
My celery juice. So I have like a whole drawer in my refrigerator of just raw celery. So I will juice it fresh.
เริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะคะก็คือไอ้เจ้าผักตัวนี้นั่นเองก็คือ celery juice นะคะคือนั่นแหละนางแบบ แค่กลิ่นนี่ก็คือแบบแรงมากแล้วใช่ไหมแล้วเราต้องกินแบบเป็นน้ำอ่ะทุกคนแล้วนางกินแบบตอนเช้าเป็นน้ำทุกวันอ่ะแต่บีได้ยินมาว่านะคะไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้ผักอันเนี้ยคือมันดีต่อร่างกายเรามากๆถ้าเรากินได้ทุกเช้าเดี๋ยวมาลองดูว่าจะรอดหรือเปล่า
คือเอาจริงๆมันก็หอมแหละ เอาเวลาเอาไปใส่ยำอะไรแบบเนี้ยอร่อย
อ่าทุกคนคะถึงเวลาแห่ง ความจริงแล้วนะคะ เหม็นมากอะทุกคนคือแบบเหม็นสุดๆโอเค โอ้ อ้าว กินไม่ได้เลยอะคือรสชาติมันจะแบบนึกภาพออกว่ารสชาติมันจะแบบ <laughs> เอ้า รสชาติมันจะแบบเหมือนเวลาเรากินแบบ กินยำอ่ะคือมันมันมันไม่สามารถมาเป็นน้ำได้จริงๆทุกคนมันไม่ได้อ่ะ <coughs> อ้าว ไม่ได้จริงๆทุกคนไม่ได้ คือไม่ได้คือโอเคค่ะเมนูนี้บีขอผ่านแบบบีกินไม่ได้จริงๆคือแบบเออ Oh my god That's so bad Oh my god ไม่ได้นะไม่ได้เมนูนี้ไม่ผ่านค่ะขอโทษจริงๆค่ะขอโทษทุกคนที่กำลังรอดูอยู่อันนี้ก็คือ bye bye นะคะ เททิ้งอันนี้คือไม่ได้คือสีก็ดูน่ารักแอบแบลใช่ไหมแต่คือรอดูตอนเที่ยงดีกว่าว่าเราจะกินอะไรกันเพราะอันเนี้ยไม่ได้แล้วอดข้าวดีกว่านะกว่าที่จะแบบมากินอันเนี้ยให้บีทำไม่ได้จริงๆ bye bye ทุกคนรอเจอกันตอนเที่ยงอีกทีค่ะ ทุกคนค่ะคือเมื่อกี้แบบเกือบอ้วก แบบจะร้องไห้ก็เริ่มหิวนิดนึงแล้วนะเพราะว่าเรากินอันนั้นไม่ได้ก็เลยเอ่อไคลี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบดื่มกาแฟดื่มชาอะไรแบบนี้แต่จะเป็นกาแฟมากกว่าเนาะบิ๊กก็เลยจะกินเป็นกาแฟแทน
I am a coffee and a tea drinker.
ก็คือเราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะทุกคนก็ฉีกซองแล้วก็เทลงไปแบบนี้ ไม่ต้องแบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มอ่ะแล้วก็ให้เราแบบใส่น้ำไปนิดนึงนะอ่ะใส่ไปนิดนึง แล้วก็เอาช้อนมาคนก่อนเนาะ นี่ ก็จะเป็นฟองขึ้นมาเลยเหมือนอารมณ์แบบไปกินที่ร้านอ่ะมีมีนมที่เป็นฟองๆข้างบนนะ โอเคเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ อร่อยมากอันนี้คือดี
ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่จะกินข้าวเที่ยงแล้วนะ มันก็แบบบ่ายสามแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้บีแบบตื่นสายนะทุกคนเลยกินสายนิดนึง ก็ตอนเที่ยงนะคะ Kylie Jenner เขาก็จะกินเป็น Tacos ไคลี่จะกินเป็นแบบว่า shrimp taco ใช่ไหมก็คือกุ้งนั่นแหละค่ะบีก็เลยจะทำกุ้งแต่ปกติเราก็ใช้เนื้อได้เนื้อก็อร่อยเหมือนกันเนาะ
Sometimes I'm, I'll make myself some tacos.
ไอ้แผ่นอันเนี้ยเราก็เอาไปใส่เตาอบก่อนหรือไม่ก็น่าจะ ไม่แน่ใจว่าใส่ไมโครเวฟได้ไหมอ๋อมันต้องเป็นเตาอบนะคะทุกคนแค่ หนึ่งนาทีเท่านั้นแล้วมันก็จะกรอบเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง เสร็จแล้วนะคะทุกคน ง่ายๆ น่ากิน มาลองดีกว่า กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันแบบจะแบบอารมณ์แบบกรอบๆนะ <gasps> หิวมาก อืม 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 อร่อย <laughs> กินโชว์อีกคำ คืออร่อยมากอะ แล้วคือง่ายนิดเดียว เดี๋ยวถ้าใครอยากทำใช่ไหมคะ เดี๋ยวบีจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ ไปทำได้ เพราะว่าไคลี่เขาก็ทำวิดีโอของเขาเหมือนกัน ตอนนี้มากินดีกว่า อร่อยมากเลยอะ อืม
Lemon chicken and white rice and vegetables, kale salad. Yum.
ทุกคนเดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ เมนูสุดท้ายก็คือ Chicken Lemon นั่นเอง แบบว่าเป็นแบบไก่อบ เห็นไหม อ่า เป็นไก่อบกับ ใส่แบบมะนาวใส่อะไรต่างๆที่บีให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเมนูง่ายๆ แบบใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็กิน เดี๋ยวมาลองกินกันดีกว่าแบบบีก็คือใส่มั่วมาก เปิด YouTube ดูใส่แบบมั่วๆไปเลย เดี๋ยวจะดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า Kylie เขาบอกว่าเขากินอันเนี้ย เขากินเป็นอาหารเที่ยงหรืออะไรแบบเนี้ย หรือตอนเย็นเขาอาจจะกินแบบซูชิหรือไม่ก็แบบอะไรกับไก่อะไรเงี้ย บีก็เลยทำง่ายๆ เอาอันนี้มาเป็นอาหารเย็น เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าค่ะ แม่โฟกัสไหม อืม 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 เหมือน รสชาติเหมือนปลานึ่งมะนาวค่ะทุกคน แต่กับไก่ อร่อยนะ อืม อืม วันนี้ถือว่า happy มากกับอาหาร เพราะว่า อร่อยทุกมื้อยกเว้นมื้อเช้า <laughs> โอเคค่ะ ขอตัวไปกินก่อน เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่ารู้สึกยังไง อาหารยังเต็มปากอยู่เลย <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่งขอไปกินก่อน
ค่ะทุกคนก็กินเสร็จไปเรียบร้อย มีอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้กินก็คือ คือไคลี่เนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาดึกๆเนี่ยเขาจะไม่กิน เขาจะแบบเขาหิวนั่นแหละ แต่เขาก็จะไม่กินนะทุกคน เขาจะปอกแอปเปิล ไปวางไว้ข้างเตียงของเขา ถ้าสมมติว่าเขาหิวขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะกินแอปเปิลนั่นแหละ เขาจะได้ไม่ต้องแบบเออลงไปข้างล่างไปในครัวไปหาอะไรกินอะไรแบบนี้ ก็รอบดึกนะคะ คือบีก็ไม่รู้หรอกว่าบีจะหิวหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะปิดคลิปตรงนี้ก่อน แต่ถ้ารอบดึกถ้าบีหิวบีก็จะกินแอปเปิล apples <laughs> ไม่ทุกคนก็อยากจะมาบอกว่าความรู้สึกของวันนี้นะ มีแค่มื้อเดียวเท่านั้น ไอตอนเช้าอ่ะ ไอน้ำผักอันนั้นอ่ะ คือบีกินไม่ได้จริงๆ แต่ว่าตอนเที่ยงกับตอนเย็นนี่คือบี enjoy มาก แบบเป็นอาหารที่แบบว่ามันไม่ได้หนักเกินไปอ่ะทุกคน มันไม่ได้มีแบบว่าเป็น noodles หรืออะไรแบบนี้ที่ที่ทำให้เราแบบอิ่มจนแบบรู้สึกแย่อะไรเงี้ย ค่อนข้างเป็น มื้ออาหารที่ดีทั้งสองมื้อ แต่มื้อแรกก็คือเป็นน้ำใช่ไหม อันนั้นคือไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆลองไปกินตามไคลี่ดูนะคะ ถ้าคนไหนที่ แบบว่าเออหาวัตถุดิบได้หรือคิดว่ามันดีกว่าการกินข้าวอ่ะ คือกินข้าวมันก็ดีมันมีประโยชน์กับเรามาก อันนี้ don't get me wrong แต่ ถ้าเรากินแบบนี้ใช่ไหม คือฝรั่งเขาก็กินแบบนี้เหมือนกัน เขาไม่ต้องแบบไม่จำเป็นต้องมีข้าวตลอดเวลาทุกคน มันก็อาจจะทำให้พรุ่งนี้เช้าพุงเราลดได้นิดนึงหรืออะไรแบบนี้ ก็ต้องไปลองกันค่ะ ถ้าถามความรู้สึกของบีใช่ไหม คือบีชอบมากๆ ชอบแบบกับข้าวที่เขากินมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอะไรที่หนักมากเลยอะค่ะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะ คือแบบ อยากทำ YouTube จะได้มีกำลังใจ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้า